สอน AFK ฟาร์ม reroll สุ่มหา Monarch กันให้ล้นคลังกันไปเลยครับผม
และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการ AFK
Redfinger เป็นแอปให้บริการ cloud phone นะครับ เปิดเกม AFK ทิ้งไว้ใน Redfinger แล้วปิดแอปไปนั่งไถ TikTok หรือดูหนังได้ตามสบายเลยครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเรามีมือถือแบบออนไลน์อีกเครื่องหนึ่งนะ Redfinger มีสเปคให้เราเลือกได้ 4 แพ็กเกจนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำ KVIP 30 วันเลยครับผม คุ้มๆฮะ ตกวันละแค่ 15 บาทเท่านั้นเองครับผม และที่สำคัญนะ เราสามารถใช้ Redfinger ได้ทั้งบนคอมและมือถือ ไม่ว่าจะ iOS หรือ Android ก็ตาม จะโหลดเป็นแอปหรือเข้าผ่านเบราว์เซอร์ได้หมดเลย สะดวกจัดๆลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผม โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน AFK หา reroll นะครับผมหรือ AFK Challenge นั่นเองฮะ Challenge รายครึ่งชั่วโมงนะครับก็เอาไว้สำหรับ AFK ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์จนถึงแบบเช้าวันอังคารเลยนะครับ เพราะว่ามันคูณ 2 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ด้านหลังผมนะครับ2ตัวนั้นนะครับ นั่นคือตัวที่ใช้สำหรับในการ AFK ครับผมจำเป็นต้องมีทั้งคู่นะฮะ แต่ว่ามีตัวเดียวได้ไหมก็ได้ครับ มีเดลต้าตัวเดียวก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าต้องมีทั้งคู่ คือกว่าคุณจะมีเดลต้าคือก็ต้องไปลง raid ซิดอะไรแบบโหดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอูริวมันไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับคุณถ้าคุณมีเดลต้าเนาะ ส่วนอูริวก็ตัวก็ไก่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 หาสบายอยู่แล้ว อ่ะแต่2ตัวนี้คือต้องเอามาคู่กันนะครับ combo กันดีมากดีแบบโคตรดี ดีที่สุดเซตทีมก็มีแค่นี้เลย แล้วก็แนวทางมันก็คือประมาณว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะให้อูริวอ่ะตีไปก่อนอูริวตีไปก่อน แล้วพอเราอัพเดลต้าจนแบบขั้น5ปุ๊บเดลต้าก็จะช่วยอูริวตีแค่นั้นเอง mechanic เกม mechanic การ AFK ก็จะมีแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ถามว่ามันผ่านทุกด่านไหมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันผ่านไม่ทุกด่านนะครับ ก็จะมีด่านบูที่มันไม่ผ่านเนาะเพราะว่ามันลด damage เราแล้วก็บอสรีเลือดได้นะครับ แล้วก็ด่านทะเลทรายเนี่ยจุดวางมันคือมันสุ่มเกิดที่มันไม่มีจุดวางครับโดยส่วนใหญ่เนาะแต่บางทีบางครั้งนะบางตาบางทีก็เกิดในจุดที่มีจุดวางก็จะผ่านได้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ครับ <laughs> ก็มี2ด่านนี้แหละที่ไม่ผ่าน แล้วก็อาจจะมีด่าน Legend Stage ด่านใหม่ พวกด่านที่มันรีเลือดได้โหดๆ อย่างเช่นLegend Stage Guilty Gear ด่าน2มั้งบอสมันรีเลือดอันนั้นก็อาจจะไม่ผ่าน ส่วน buff ของตัวนะครับ ก็ผมบอกตรงๆว่าของผมก็เป็น Monarch นะครับผมนี่เดลต้า Monarch แต่ถามว่าไม่มี Monarch ผ่านไหมผ่านครับ ไม่มี Monarch ก็ผ่านทุกด่านที่มันผ่านได้อะส่วนด่านที่ผ่านไม่ได้ก็ผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมี Monarch ก็มี Monarch ไม่มี Monarch ก็ผ่านทั้งคู่นะครับผมจะ AFK ใน Redfinger นะคือการ AFK แบบนี้เรา AFK ใน Redfinger คือดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะปล่อยทิ้งยาวๆไปเลยอาจจะแวะเวียนเข้าไปเช็คดูบ้างว่ามีเกม crash เกมอะไรเด้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แวะเวียนไปดูบ้างแต่หลักๆคือมันปล่อยยาวๆข้ามวันข้ามคืนเนาะก็คือตั้งแต่แบบเช้าวันศุกร์ยันเช้าวันอังคารอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้า Redfinger เลยครับผมโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ใน Redfinger แล้วนะครับผมก็วิธีการปรับหน้าจออยากให้เหมือนผมก็ผมเคยสอนไปแล้วอาจจะสอนอีกรอบนึงก็ได้นะครับไปที่ Setting นะครับผมเลื่อนลงมาล่างสุด about phone นะครับกดเข้าไปเลื่อนลงไปล่างสุดครับ build number นะครับกดรัวๆครับกดรัวจนมันขึ้นว่า no need you are already a developer นะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปที่ system ครับกด advanced นะครับ กด Developer Option นะครับ เลื่อนหาคำว่า smallest width นะครับผมตรงนี้นะครับ มันจะมีเลขแล้วก็เป็นเลข DP ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ตอนแรกเนี่ยของคุณจะเป็นประมาณ 300 กว่า 300 เท่าไหร่ไม่รู้ เราก็เปลี่ยนเป็น 560 เลยครับผม แค่นั้นเอง คุณก็จะได้จอที่แบบซูมออกมาไกลๆแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็โหลดแอป Auto Click โหลด Roblox อะไรให้เรียบร้อยนะครับ Auto Click เนี่ยคุณผู้ชมจะใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ผมถนัดใช้ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับผมใช้มานานแล้วอะผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ มันด้วยความเคยชินอะเนาะ ใครถนัดตัวไหนก็ใช้เลย โอเค หมุนจอนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมเปิดเต็มจอเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไป AFK เนาะ เผื่อเวลาใครใส่ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย เวลา AFK นะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ตัวละครช่อง 5 ช่อง 6 นะครับผม เพราะว่ามันจะตรงกับไอจุดไอเนี่ยกดยกเลิกตัวนะครับ เพราะว่า ไอตอนเราเลือกตัวแล้วเราจะวางอ่ะ มันจะตรงกับจุดยกเลิกนะครับ เราต้องกดยกเลิกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังถอดไปเลยครับ 5 6 เนี่ยไม่ต้องใส่ ใส่ให้สุดแค่ 4 ก็คือถ้าอยากใส่ตัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น Speed Dragon เอามาได้ แต่ก็ไม่ต้องเอามาดีกว่า โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ challenge เลยครับผม ไปเลยไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไป create match ครับ แล้วก็ regular challenge เนาะอันนี้เนาะ แล้วก็กด play เลยครับผม โอ้โห แล้วคือเราเข้ามาเจอด่านที่แม่งผ่านไม่ได้นะครับบอสตัวนี้คือบอสรีเลือดนะครับยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะด่านเนี้ยแล้วก็ลงไปครับเพื่อเซตไอเนี่ยปุ่มต่างๆโอเคกดบวกเลข1มาเลยครับผมเริ่มกันเลยนะกดปุ่ม yes ใช่ไหมก็บวกเลข2ครับอันนี้เราจะกดตรงไหนก็ได้การ์ดใบไหนก็ได้แล้วแต่อยากจะเลือกอ่ะผมเลือกตรงกลางอ้อแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับผมลืมบอกผมปรับ UI ไปที่ 0.7 นะครับผมแนะนำ 0.7 นะมันจะได้แบบเห็นจอกว้างๆผมแนะนำนะครับ 0.7 นะ โอเค เลข2กดการ์ดใช่ไหมเลข3มาครับวางตัวเราจะเลือกเป็นวางอูริวก่อนก็ได้หรือวางเดลต้าก่อนก็ได้นะครับผมแนะนำเป็นเดลต้าจุดหนึ่งนะครับผมที่แบบก็คือถ้าสมมุติคุณ Monarch เนี่ยคุณจะสามารถ เลือกจุดวางเดลต้า 2-3 จุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ Monarch ให้วางแค่จุดเดียว งงไหมเดี๋ยวผมทำของ Monarch ให้ดูผมทำของไม่ Monarch ก่อนเพราะว่ามันจุดเดียวเราอาจจะเล็งไปสัก เวลาวิธีการวางเดลต้านะครับให้เราพยายามวางบริเวณตีนเรานะครับผมเนี่ยแถวแถวตีนเราเนี่ย ตรงไหนก็ได้เอาตรงกลางก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ก็ได้ ถ้าสมมุติไม่มี Monarch ก็คือมันวางได้ตัวเดียวจุดเดียว แนะนำว่าจุดเดียวนะครับทีนี้ก็เลข5ครับกดวางตัวกดอูริวก่อน เพื่อจะได้แบบมีปุ่มวางตัวขึ้นมาอันนี้ถ้าสมมุติคุณไม่มี Monarch ใช่ป่ะคุณกดยกเลิกเลยแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งมาก็อัพตัวแค่นั้นก็ข้ามไปตอนอัพตัวเลยนะโอเคตรงนี้สำหรับคน Monarch ดูต่อครับ เลข6ครับ วางต่อครับเราจะวางสัก2จุดนะครับผมประมาณอย่างนี้แล้วกันกำลังดูดีวางสักตรงนี้ เนี่ย2จุดอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยว2ตรงเนี้ยมันขยับได้อยู่ละเดี๋ยวเราค่อยขยับว่ากันอีกทีนึงฮะเลข7ครับเอาเลข7มาตรงปุ่มยกเลิกครับเอ้ยไม่ใช่ยกเลิกกดวาง โอเคแล้วก็เลข8ยกเลิกครับเนี่ยปุ่ม retry ขึ้นมาพอดีคุณผู้ชมอาจไว้แบบนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นปะ มันก็จะวางตรงนี้ แล้วก็โดนปุ่ม retry ด้วย หรือจะเถิบลงมาด้านล่างใต้ตีนหน่อย ก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ได้หมดเลย อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยฮะ โอเค เลข8เรายกเลิกแล้วเนาะ มาครับ ทีนี้ก็ อัพตัวครับผม เลข9แล้วก็เลข10เป็นอัพตัวนะฮะ เลข11นะครับ กดที่ตัวนี้ แล้วก็เลข12ครับ อัพตัวเพื่อความชัวร์นะครับผม เราอาจจะ เอาอูริวไปวางสักจุดหนึ่งก่อนเรากดให้มันเล่นก่อน ทีนี้ก็หยุดฮะ แล้วก็กดที่อูริวครับ แล้วก็ย้ายเลข10กับเลข12มาให้มันตรงกับการอัพตัวเนาะ ย้ายให้มันตรงปั๊บปั๊บเรียบร้อย โอเค พอมันตรงแล้วทีนี้เดลต้าเราเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จเดลต้าแล้วนะ สะดวกสบายเลย ทีเนี้ย อูริวนี่คืองานเหนื่อย ผมบอกก่อน เราเลือก13มาที่อูริวครับผม มันก็เป็นหน้าแท็บใหม่พอดีเลยเพราะฉะนั้นเรากดที่ตัวไว้ด้วยครับ เพื่อจะได้แบบมีปุ่มวางกับปุ่มยกเลิกให้เราเห็น โอเค ทีนี้14อันนี้แหละ งานช้างจุดที่คุณผู้ชมควรวางนะครับ เป็นบริเวณแถบนี้ทั้งหมด อาจจะวางสักฝั่งละ4ฝั่งนี้4ฝั่งนี้4ก็ได้นะ หรือฝั่งนี้3ฝั่งนี้3ได้หมด ผมจะเริ่มวางตรงนี้ก่อน1ตัว อาจจะสักตรงนี้1ตัว ก็บวก15จากนั้นครับ16ครับ อาจจะสักตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ดีกว่า16ก็17ครับ กดวาง18พยายามอย่าให้มันเกินช่วงไหล่เราไปนะเอาแค่แบบต่ำๆแบบนี้พอนะครับ สุดๆก็คืออย่าเกินหัว ถ้าเกินหัวนี่คือไม่เหมาะละ ไอประเภทแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องนะ ไม่ต้องไม่ work นะฮะ ไม่ดีไม่ดี19ครับ กดวาง20ครับ อูริวเนี่ยใช้ปุ่มเยอะนิดนึงนะครับ ตรงนี้กดยกเลิกก่อน พยายามวางอย่าให้โดนปุ่มกระโดดเราไล่วางให้เสร็จก่อนก็ได้เนี่ยเราก็มาซ้อนปุ่มวาง ก็ปุ่ม22อาจจะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้มันจะได้ห่างๆ22อาจจะมาซ่อนตรงนี้เลย อย่างนี้23กดวาง ทีนี้24มันจะเริ่มใหม่ใช่ป่ะ ยัง24ฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องระวังปุ่มนี้ด้วยนะนี่เปิดขึ้นมาพอดีเลย24ตรงนี้ สักตรงนี้หน่อยเบี่ยงๆนิดนึงจะได้แบบวางตรงนี้ได้ด้วย25 25ปุ่มวางหายใช่ไหม วางหายแล้วก็กดขึ้นมาครับ25 26 26ก็ เราเปิดขึ้นมาอีกรอบนึง26ก็ย้อนดู24นิดนึงโอเคไม่ชนกันนะ26ไป27 28 28มาสักตรงนี้ ไหนดูดิ24 26 28อยู่อย่างงี้ซิกแซกนิดนึง29คือมันจะปุ่มเยอะนิดนึงนะวางอูริวอ่ะ นี่30มาอย่างเงี้ย อาจจะตรงนี้เลย31กดวางตัว ก็32ไปสักตรงนู้น เราดูอาจจะตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะฮะขอแค่อย่าโดนตรงนี้นะ32 33อ่ะพอแล้วไหม อ่ะพอแล้วละกันเยอะละมันหลายจุดละ ขอแค่อูริววางได้สัก2-3ตัว3ตัวพอละ วางได้3ตัวก็เฟี้ยวแล้วยังไงมันก็โอ้โหขนาดนี้มันต้องได้วางบ้างแหละ ปุ่ม35ครับกด replay อีกรอบนึงฮะ มันจะได้เพราะว่ามันไกลแล้วไง เป็นไง เนี่ยเสร็จแล้ว แต่ด่านนี้ไม่ผ่านหรอกด่านนี้มัน <laughs> ด่านนี้บอสมันรีเลือดได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเล่นถึง wave 15ไหมแค่นั้นพอ ยังไงมันก็ไม่ผ่านอยู่ละเราขอแค่ดูว่ามันถึง wave 15ไหมปั๊บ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 สวยงามเดลต้าวางไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่เดลต้าไม่ใช่โมนาดเนาะก็ วางจุดวางเดลต้าแค่ตัวเดียวนะมันจะได้อัพเป็นขั้นแบบขั้น5ตีทั้ง map ไวๆนะครับผม คือถ้าวาง2ตัวอัพแบบสลับกันอะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันจะช้านะกว่ามันจะตีทั้ง map อะ เอาแบบตัวเดียวดีกว่านะครับ คือผมตอนเดลต้าผมยังไม่โมนาดผมเล่นตัวเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรแค่ เล็งจุดวางให้ดีๆแค่นั้นแหละ แต่พอมีโมนาดแล้วเนี่ยผมสามารถแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบจัดจุดวางค่อนข้างจะแบบได้หลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเฮ้ยตรงนี้วางไม่ได้ติดอะไรไม่รู้อ่ะระวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีโมนาดมันก็จะแบบขยับได้นิดนึง ด่านนี้ก็มันเหมือนจะผ่านได้นะ ถ้าไม่ติดบอสเอ้ยไอ้นี่ตายไหมไม่ตุยว่ะด่านนี้ไม่มีโมนาดไม่น่ารอดขนาดมีโมนาดยังไม่รอดเลยโอเคตอนนี้บอสออกมาแล้วครับแต่ก็บอสมันเป็นบอสรีเลือดนะมันไม่ไหวนะฮะโอเคตอนนี้ก็ challenge รีละเดี๋ยวเรารอให้มันจบด่านนี้เรารอให้มันจบด่านนี้แล้วก็ เรากด retry replay ด่านนี้มันไม่ชนะอยู่แล้วนะครับหนึ่งเลยบอสรีเลือดสองมอนแม่งโหดมาก คือ อันนี้ขนาดผมเดลต้าโมนาดนะ ถ้าไม่โมนาดนี่ก็อาจจะไม่รอดก็ไม่อย่าไปซีเรียสครับคือมันด่านที่มันไม่ผ่านอ่ะมันมีไม่กี่ด่านหรอก โอเคมันก็เยอะแหละ แต่ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเกมเนี้ย AV มันปรับมาเมื่อตอนอัปเดตก่อนนู้นอ่ะมันเพิ่ม limit มันเพิ่ม limit ที่ว่าเราจะฟาร์ม reroll ได้ในแต่ละวันอ่ะถ้าถัวเฉลี่ยกระด่านที่เราลงไม่ผ่านด้วย ด่านที่ลงได้ด่านที่ลงไม่ได้อย่างเงี้ยถัวเฉลี่ยกันไปแล้วสรุปเราใช้เวลา1วันฟาร์มเหมือนกันเลยโอเคเนี่ยมาด่านนี้อีกแล้วแล้วด่านเนี้ยมันไม่ผ่านคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่ลงไม่ผ่านนะครับมันไม่มีที่วางตัวครับไอ้ด่านเนี้ยก็ทำใจครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละแต่โดยรวมแล้ววันหนึ่งอ่ะถ้าคุณฟาร์มทั้งวันอ่ะยังไงก็ฟาร์มจนถึง limit แน่นอน เพราะว่าผมฟาร์มมาแบบ หลายวันเนี่ยมันก็ฟาร์มจนถึง limit ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นปล่อยฟาร์มยาวๆทั้งวันทั้งคืนไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจวิธี AFK ก็มีประมาณเท่านี้แต่เสียดายคือผมอยากได้ด่านที่มันแบบที่มันวางตัวได้ที่มันชนะได้เพราะว่าผมอยากดูจุดวางด้วยไงว่าแบบเฮ้ยจุดวางเราดีไหมแต่ส่วนใหญ่ผมก็วางประมาณนี้แหละ ก็เราไม่ทับกับตัวแบบไอ้นี่แล้วเนาะไม่ทับกับไอ้พวกตัวหน้าต่างเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ save ได้เลยครับเนี่ยกด ตั้งชื่อใช่ไหม ตั้งชื่อไป Reroll Challenge Reroll ชาพอ โอเค แล้วผมก็ save เนี่ยทีเนี้ยเวลาเปิดเกมมาใหม่ก็เปิดไอ้นี่แล้วก็ run เลย ปล่อยยาวๆนี่แหละครับวิธีที่ผมใช้ AFK challenge นะครับฟาร์ม reroll ทุกสัปดาห์นะครับผมก็ใช้วิธีนี้นี่แหละบางคนชอบถามแบบช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงอัปเดตซิตอัปเดตไอช่วงถอก่อนนู้นอ่ะ เดือนสองช่วงเดือนที่ผ่านมาที่ผมเล่น AV อ่ะถ้าคุณสังเกตอ่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ผมจะแบบไม่ค่อยมาไลฟ์ไม่ค่อยอะไรใช่ป่ะหรือผมมาไลฟ์ทีผมก็ไปเล่น ID อื่น นั่นแหละครับเพราะว่าผม AFK อยู่ ใช่คาเคโนซิตผมล่อเป็นพันโลแล้วครับแม่งโมไม่มาสักที เพราะฉะนั้นแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคาเกโนซิตโมนาดของผมหน่อยเมื่อไหร่มันจะได้สำหรับวันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเป็นที่น่าเสียดายที่มันไม่เป็นด่านที่มันแบบมันชนะได้มาให้เราให้คุณผู้ชมดูเนาะ แต่ก็นี่แหละมันประมาณนี้แหละแนะนำว่าให้เวลาเราลงเนี่ยลงไปในด่านที่มันแบบที่ไม่ใช่ด่านเนี้ยคือด่านที่มันวางตัวได้เราจะได้เซตแบบเซตง่ายๆหน่อยว่าแบบมันวางได้แล้วก็กดไอเนี่ยกดอัพตัวอะไรได้ถ้าเจอด่านเนี้ยผมแนะนำให้รอชั่วโมงรีด่านเปลี่ยนด่านไปด่านอื่น ไปนั่งเซตด่านอื่นนะครับด่านนี้ไม่แนะนำให้เซตเพราะว่าจุดวางตัวไม่มีเลยเหี้ยจัด โอเคคลิปในวันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าครับผม AFK ปู่ยามาโมโตะแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย